นี่นะทุกคนผมรับแต่กับเซรามิกเอ้ยโทษคาร์บายนะครับ เพื่อนๆเห็นผงเหล็กไหมนี่คือผงเหล็กที่มันถูกขูดออกมาจากมีดเล่มนี้นะครับผม แล้วมันพอดีตัวนี้มันมีความเป็นแม่เหล็กบางส่วนมันก็เลยผงเหล็กมันก็เลยติดอยู่ เนี่ยผมให้ดูนะผงเหล็กจริงๆนะครับของมีด มันขูดแบบ รู้สึกเลยว่ามันกินมีด เนี่ยดูนะครับผมโทษทีนะอ่ะเห็นองศาที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ทั้งสองฝั่ง ผมยังไม่ได้เก็บกับเซรามิกนะผมจะลองให้ดูนะครับผมว่ามันคมดีขึ้นไหมนะครับ เมื่อกี้ที่ทื่อๆใช่ไหมครับผม เป็นไง กิบกิบขึ้นนะครับกิบขึ้นเยอะเลยนะผมรู้สึกได้นะเมื่อกี้แบบ สะดุดสะดุดตืดๆเลยนะครับนี่นี่ขนาดยังไม่ได้เก็บด้วยเซรามิกนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเก็บด้วยเซรามิก ที่องศาเท่ากันนะครับผมหยุดกล้องนะคือมือเวลาผมทำเนี่ยมันเหมือนก็จะเอียงแต่พอเวลาผมเอากล้องหลบเนี่ยเออผมนั่งดูเนี่ยให้มีดมัน โอเคโอเคอ่ะจะเห็นอย่างนี้ก็ได้น่าจะเห็นนะ ให้มีดมัน ตั้งฉากกับตัวเซรามิกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันกินสองข้างไม่เท่ากัน อ่ะโอเคได้อยู่ ไม่ต้องกดนะครับ ผมไม่ได้ออกแรงกดนะผมใช้แค่น้ำหนักของมีด เบาๆนะทุกคน